ชัดเจนสรุปแล้วเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผู้พิการ เงินค่าป่วยการอสม.สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาพบกับเราคนกระจายข่าวนำข่าวสารดีๆมากระจายเพื่อพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรชาวไร่ชาวนา และสิทธิประโยชน์ต่างๆจากทางภาครัฐ ทางเรายินดีนำมากระจายให้ทุกท่านได้รับรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ชัดเจนไม่ต้องรุ้นแล้วนะคะ กรมบัญชีกลางแจ้งกำหนดการโอนเงินสวัสดิการสังคม เบี้ยยังชีพ เบี้ยความพิการ เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด และเงินค่าป่วยการอสม.ปีงบประมาณ 2564 อย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมติดต่อเบิกเงินจากธนาคารต้องใช้บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงเท่านั้นนะคะ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คือตารางการจ่ายเงินระบบสวัสดิการสังคม กรมบัญชีกลางปีงบประมาณ 2564 โดยการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธกส.เรามาดูรายละเอียดกันเลยนะคะ เงินอุดหนุนเลี้ยงเด็กแรกเกิด วันศุกร์ที่ 9 ตุลาคม เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุของอปท.วันศุกร์ที่ 9 ตุลาคม เบี้ยความพิการของอปท.วันศุกร์ที่ 9 ตุลาคม และเงินค่าป่วยการอสม.ได้โอนเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนเดือนพฤศจิกายนนั้นนะคะ 3 กลุ่มแรกก็จะออกวันอังคารที่ 10 พฤศจิกายน แต่สำหรับเงินค่าป่วยการอสม.นะคะ จะเป็นวันศุกร์ที่ 13 พฤศจิกายน และเดือนธันวาคมทั้ง 3 กลุ่มแรกก็จะออกวันที่ 9 ธันวาคม และเงินค่าป่วยการอสม.นะคะ ก็จะเป็นวันอังคารที่ 15 ธันวาคม 2563 และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารที่คนกระจายข่าวนำมากระจายในวันนี้นะคะ ชัดเจนแล้วแน่นอนนะคะ สรุปแล้วจ่ายเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ผู้พิการ พร้อมทั้งเงินค่าป่วยการอสม.ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับฟังและรับชมนะคะ หากท่านเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้คนที่ท่านรัก สำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งสั่นไว้นะคะ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา คนกระจายข่าวขอบคุณค่ะ ท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงมีแต่ความสุขกายสุขใจนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ